จะ ไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศน้ำหน้าบ้าน ตรงข้ามโรงพยาบาลหมอเจิดนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับผมศาลาแดงหมู่หนึ่ง ที่หลังจากโดนเข้ามาเต็มๆจากฝั่งนู้นนะครับผมที่ฝั่งนู้นเคียงเอวนะครับ ฝั่งนี้รอดนะผมก็คือฝั่งบ้านผมรอดนะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะน้ำลดอย่างเห็นได้เหลือเชื่อเลยนะผมเห็นไหมครับ หน้าบ้านผู้ใหญ่ยิ่งน้ำลดเยอะมากเลยครับผม ครับผม ตอนนี้น้ำลดทุกที่เลยนะผมในจังหวัดอ่างทองเขาเรียกกันว่าน้ำนิ่งแล้วนะครับ แต่ของผมอะเนี่ยที่มันน่าเป็นห่วงมันคือจุดด้านขวามือที่น้ำมันทะลัก เข้าใต้ถนนมานะครับก็คือจุดนี้นั่นเอง ที่ต่อมาก็จะเป็นบ้านป้าผมก่อนนะครับผม นี่ครับ แต่ตอนแรกตรงนี้น้ำไหลแรงนะผมทางเทศบาลได้เอาทรายมาอุดทำให้น้ำไหลช้าลงขึ้นแบบช้าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนแรกแรงแบบแรงแรงมากเลย นี่ครับสถานการณ์หน้าบ้านนะตอนนี้นะผมก็คือปลอดภัยนะครับ นี่ครับ พร้อมไม่พร้อมดูเอาหน้าบ้านผมรถแมคโครมาจอด <laughs> พร้อมไม่พร้อมดูเอานะครับ นี่ก็เป็นรอบๆนะครับผม ศาลาแดงหมู่หนึ่ง เมื่อกี้นี้ไปตะเวนดูมานะผม ก็น้ำลดทุกจุดนะครับ ใช่ลดแบบลดเยอะเลย นี่ครับ อ๋อเอาเอาเอามอไซค์ออกนะครับผม สุดยอดเลยครับผม คนแถวบ้านผมเลยนะเอามอไซค์ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดนะครับผมที่เรียกกันว่าจุดหน้าท่อรอยต่อ นี่นะครับจุดหน้าท่อรอยต่อ ก็ไหลเบานะครับไหลเบาขึ้นไหลเบานะครับตอนแรกไหลแรงกว่านี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ของเป็นของหมู่หนึ่งศาลาแดงนะผมหมู่หนึ่งศาลาแดงจังหวัดอ่างทองนะครับ ตรงข้ามโรงพยาบาลหมอเจิดนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งร้านเอ่อปอประหยัด สิบบาทกันหน่อยครับผมฝั่งนู้นฝั่งชมรมจักรยานนะครับ ว่าน้ำลดหรือยังอุ้ยลดลดเห็นได้ชัดเลยครับ ลดหมดแล้วครับผมสบายสบายเลยครับผมฝั่งนู้น โอ้น้ำลดแห้งแล้วนะครับ ใช้คำว่าลดแห้งแล้วก็เหลือแค่ว่าเป็นแอ่งๆที่ว่ามันระบายออกไม่ได้แค่นั้นเอง น้ำลดหมดแล้วนะครับ เนี่ยเป็นของ หมู่หนึ่งศาลาแดงจังหวัดอ่างทองแล้วผมน้ำลดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะเย็นๆผมอาจจะออกไปไลฟ์สด ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่มัน ปลอดภัยแล้วก็แบบน้ำลดหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็สบายๆแล้วครับน้ำลดหมดแล้ว ฝั่งนู้นชิลแล้วผมน้ำลดแล้วนี่นี่ฝั่งนู้นสบายแล้วครับน้ำลดแล้วครับ น้ำลดแล้วลดแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเข้าบ้านอาบน้ำก่อนนะผมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปปะทะโซนโพทองมาเมื่อกี้นี้ก็คือโดนรถกระบะสาดขับสาดน้ำเข้ามาเต็มตัวเลยเดี๋ยวเข้าบ้านอาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ที่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วนะผมก็คือหมู่หนึ่งสารแดงนะครับนิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องยังคอยระแวงอยู่เล็กน้อยจากน้ำด้านหลังบ้านด้วยนะ ว่าจะเข้าเยอะไหมนะหลังบ้าน แต่น่าจะไม่เข้าแล้วล่ะเพราะว่าน้ำมันลงได้ลดแบบนี้แล้วก็ลดทั่วกันหมด แต่อยู่ที่ว่าเออน้ำมันจะมาเติมจากสิงห์บุรีหรือเปล่าตรงนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่แต่ว่าตอนนี้คือทุกคนเนี่ยสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ น้ำลดแบบลดแบบฉับพลันนะตอนมาก็มาแบบฉับพลันเหมือนกันไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกัน มาก็มาฉับพลันลดก็ลดฉับพลันแบบงงเป็นไก่ตาแตกกันหมดนะครับผม นี่ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงเย็นๆนะครับ